ทีวีออนไลน์อะไรต่างๆได้แล้วแต่เราเลยนะครับ หรือว่าโหลดเกมอะไรมาเล่นในส่วนของตรงนี้ได้เลยนะครับ สวัสดีครับเจนะครับ วันนี้เราอยู่ในส่วนของ Mi Store โรงเรียนสันตังนะครับ วันนี้ผมก็จะมานำเสนอ product ดีๆนะครับสำหรับคนที่ชอบดูหนังฟังเพลงนะครับ หรือว่ามี ทีวีอยู่แล้วนะครับ เป็นสเปคดีๆอยู่ สี่ เค โฟร์ เค อะไรต่างๆนะครับ แต่ว่าไม่ได้เป็น Smart TV หรือว่าเป็น Smart TV แต่อยากหา Android นะครับ box มาช่วยเพิ่มในส่วนของการใช้งานต่างๆนะครับ ก็จะเป็นสินค้าใหม่ของ Mi ก็จะเป็นตัว Mi TV Stick นะครับ ตัวนี้อ่ารูปร่างหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เลยเป็นแท่งอ่า นะครับ ตัวนี้ก็จะมีตัวเสียบสาย เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ เสียบเข้าไปในตัวของตัว โทรทัศน์นะครับ แล้วก็จะมีสาย อ่าไว้ชาร์จสำหรับเลี้ยงไฟในส่วนของตัว Mi Stick แล้วก็จะมี นะครับ wall charge แถมมาให้เลย ตัวนี้ครบเซตเลยนะครับ ตัวนี้คุณสมบัตินะครับคร่าวๆของมันก็จะมีในเรื่องของสามารถดู youtube ได้นะครับ หรือว่าเป็นพวก Netflix ต่างๆอ่าเปรียบเสมือนก็เป็นมือถือเครื่องหนึ่งนะครับ ไปเชื่อมต่อกับทีวีเราทำให้เราสะดวกขึ้น แล้วก็ตัวนี้แรมจะอยู่ที่แรมหนึ่งกิกนะครับ แล้วก็สามารถจุในส่วนของแอปได้ประมาณสี่กิกอ่าเราสามารถเพิ่มเติมในส่วนของแอปต่างๆ เพิ่มเติมได้เกมอะไรต่างๆก็ได้นะ แล้วก็สามารถสั่งการโดยผ่านตัว อ่ารีโมทนะครับ ตัวรีโมทนี้ก็สั่งผ่านโดยเสียงได้ แล้วก็จะมีปุ่มนะครับ ลัดต่างๆอ่าให้เราเห็นดู ถ้าเป็น Netflix เราก็กด Netflix ไปเข้าไปได้เลยนะครับ มันก็จะเข้าไปให้ได้ในส่วนตรงนี้ แล้วก็ในส่วนของ Wi-Fi ตัวนี้จะรองรับ Wi-Fi ห้าจี แล้วก็ สองจุดสี่ นะ แล้วก็ความละเอียดที่เขาให้มาก็จะเป็น Full เอช ดี Plus นะครับ เหมาะสำหรับคนที่อ่ามีทีวีอยู่แล้ว แต่ว่าอยากจะเปลี่ยนเป็นทีวีธรรมดาเป็น Smart TV หรือว่ามี Smart TV อยู่แล้ว แต่ว่ากล่อง Android เรามันจะช้าอืดอะไรแบบเนี้ย เราก็สามารถ ใช้ตัวนี้เพิ่มเติมได้นะครับ เรามาดูในส่วนของวิธีการใช้เลยนะครับ อ่าเรามาดูวิธีการสาธิตดีกว่านะครับ การใช้งานของตัว Mi Stick ตัวนี้อ่า วิธีง่ายๆก็คือเราเอาตัวนี้นะครับ เสียบเข้าไปในส่วนของตัว เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ แล้วก็เสียบปลั๊กเลี้ยงในส่วนของตัวเครื่องนะครับ เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับ อ่า พอเสียบเข้าไปแล้วปุ๊บ เนี่ยรอเครื่องทำงาน อ่า จะเห็นว่าเป็นหน้าตาแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ปุ่มรีโมทต่างๆ ก็จะมีให้ตามนี้เลยนะครับ แล้วก็จะมีรีโมทลัดในส่วนของ Netflix นะครับ เราก็แค่กดตัว รีโมท Netflix เข้าไปปุ๊บ อ่า ลงบัญชีเข้าใช้งาน ตัวนี้ก็จะเป็นบัญชีของเรานะครับที่สมัครไป แล้วก็ดูออนไลน์ได้เลยนะ ความละเอียดตัวนี้จะให้เป็น Full เอช ดี Plus นะครับ อย่างที่บอกตอนแรก ในส่วนของ YouTube ต่างๆ หรือว่า Google ต่างๆ เราสามารถนะครับกดตัวนี้ คำสั่งเสียงนะครับ เป็น Google System นะครับ อ่า เราลองดูนะ อ่า เปิดเพลงยิ้ม นะครับ มันก็จะขึ้นเมนูมาให้เรานะ อ่า เราก็สามารถกดเข้าไปนะครับ เลือกในส่วนของเพลงได้เลยนะครับ แม้กระทั่งวิดีโอไฟล์วิดีโอต่างๆ เราก็สามารถเชื่อมต่อกับบลูทูธนะครับ เพิ่มในส่วนของลูกเล่น อ่า พวกลำโพงต่างๆนะครับ เพิ่มอรรถรสในการรับชม นะครับ ในช่องต่างๆ แล้วก็ เราอยากจะโหลดในส่วนของพวกแอปเพิ่มเติม อ่า ก็เข้าไปใน Play Store นะครับ เนี่ยมันก็จะมีแอปต่างๆ ให้เราเลือกมากมายนะครับ หรือว่าเป็นทีวีออนไลน์อะไรต่างๆ ได้แล้วแต่เราเลยนะครับ หรือว่าโหลดเกมอะไรมาเล่นในส่วนของตรงนี้ได้เลยนะครับ อ่า การทำงานก็จะลื่นไหลอย่างที่เห็นนะครับ อ่า ตัวนี้ ราคานะครับของตัวนี้จะอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ รับประกัน หก เดือน สำหรับลูกค้าคนใดสนใจอยากจะเข้ามาดูหรือว่าสอบถามเพิ่มเติมก็สามารถแวะเข้ามาดูได้ในส่วนของ Mi Store โรบินสันตรังนะครับ หรือว่าหาซื้อได้ J Nine ทุกๆสาขานะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ต้องลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ